สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพอกันคือเก่าเนาะ พอกันบรรยากาศครึมๆเนาะ นี่ก็ห้วย ที่เราเคยข้ามไปหาเห็ดประจำหั่นแหละปีที่แล้วก็น้ำไหลแบบนี้ ปีนี้ก็หวนวนมาเนาะ บรรยากาศน้ำไหลคือเก่าหั่นล่ะ ฟังเสียงน้ำไหลไปตาตา ขึ้นหาเห็ดมื้อนี้ นี่แหละคือห้วยหินลาดหรือว่าห้วย หินลื่นเพิ่นเอิ้นว่าหินลื่นมันเป็นไข่หินนะเด้ หินลื่นหรือว่าบ้านว่าประเทศภาษาลาวเราเอิ้นว่าหินลาด <laughs> หินลาดหินพะละทะละ ตามที่เพิ่นฮ้องกันมา พะละได้คันบ่ระวังก็หัวฟาดหินแท้เด้นี่ อันตรายเฮ้อ ผมใหม่คือตีงบัดนี้เอ้า เอ้า อะไรบักโด ผมใหม่ก็ตีงกว่าลุงเอ้ย แล้วแล้วแล้ว อิหยังบัดนี้อิหยังบัดเอาแล้วเอาแล้วปะลุง อุ้ยอิหยังบัดนี้ โอ้ยไอ้โตอิหยังก็ดีนะเออว้า อิหยังบัดนี้อิหยังบัดลุง สบายดีเด้อ
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
มาในแบบคิตตี้แมวอันนี้ว่าอันนี้แบบแวมไพร์อันนี้ บ่ได้หัวพี่น้องเอ้ยไปย่างขึ้นโคกเฮา กันยุงเราไม่น่าไม่ว่าถ้ากันยุงเด้อเด็กๆก็จะจะบ่กินหญ้ากินหนา
โน่ก็จะดอกมึงจะกินตับมึงจะเร็วไฟ
<laughs> เรียบร้อยเฉยอะ แวมไพร์ก้นขี้ทางบัดนี้อ้าว
ไม่ลินอะเลย
มาซะก่อน
ไม่ติงจับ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  เฮ้ยกินตับมัน
แล้วบัดนี้
หาจั่วเลย เขาแล้วนะ ดำ มันเห็ดเพาะกัน
ขึ้นหาเห็ดพี่น้องเอ้ย
ออกบ่เห็ดเพาะ
จักสิมีเห็ดหยังดอกอยากไปก็เลยไปลองเบิ่ง ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง
จะตกใจ เฮ้ย ไอ้ตัวแค่นั้นนะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เบื่อ
แล้วเขาบอกเก็บแป๊ก
เบื่อ
ลงมาฮอดห้วยแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ป่าบ่มีบ่มี บ่มีเห็ดบ่มีหยัง หึ ได้หน่อหน่อใหญ่บ่ มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาหน่อไม้แต่หึงอีหลีเด้อ
ท้องหน่อ ท้องหน่อบอลน่ะนะ
อ่ะถือกล้องให้พ่อดาวพ่อดาวสิสับเอง
หยุดแหละ
บ่ได้หยุด
มันมาเห็นหน่อไม้เอ็ม
งานเอาใหม่พี่น้องเอ้ย เอาเด้อ มาเอ้ยอย่ามาสอเด้อมาเด้อ
ตกหวยเด้อไหม ฟังน้ำหวยลึกเด้ อีจับละ เสียมกระโลนอยู่ดิ
บุคักว่าได้
ความมันไงหนึ่งนี่นะ
กับบุคักว่าได้เลยเสียงกับเสียงหลอนเท่านั้นซะ
อืม ซึ่งมันไม่ใช่นี่นะ
หาหน่อไม้มาต้มจักบาท
สามหน่อผู้เฒ่า
อยากกินมกเอามามกก็ได้หน่อไม้ไผ่ป่า
สี่หน่อข้างในนะ
มกร้านนี้ก็
ดูกระตา เบิ่งนี่เด้อบัดนี้
ไปเบิ่งทางดูน้ำมันเอาเลยดู
เห็นอยู่บ่ มันบ่ไปนะ ใครหนูไหม อันนี้ เอาทำไม
เอาแต่น้อยใหญ่เด้อเนาะบ่เอาเด้อ
เอาหน่อยบ่เอาแล้ววะ นี่เด้หน่อตัวนี้เด้ จักเนาะน่ะนะ สอง ไม่ใส่น้ำ
เอามาให้ปลาลุงเบิ่งดู
ไม่ได้นอนนี่นะ ถ้าบ่ได้ดอกหน่อย
ฮะ
ถ้าบ่ได้ดอกหน่อย
ไหน
ให้พลซับเสียงเจ้าน่ะ เนี่ย
ดูพาราเข้าไปดู
นี่เสียมตัวนี้
นี่ก็ได้ดอก
ผุนทั้งผุนก็มีเด้เห็นแต่ปลายมัน เสียมยาวผุนดาวน่ะเอา
อืม
<laughs> ตื่นนะ
น้ำไม้ผลเสร็จแล้ว
เอออย่าโสนะมาตัวนี้ โจ
โอ้ยเสียมเอ้ย
เขียวว่า
เอามา
เอามาแล้ว ให้เบิ่งดู เอาใหม่นายกดู
ทางไหนเห็นเห็นแต่ปลายนะ
ผู้อันนี้นะ อ้าวบ่เทิงดอกพอดาว
ปลาลุงบ่ได้เห็นบรรยากาศหาหน่อไม้แต่โดนมื้อนี้ถือว่าโอกาสดีแหละ
เด่นออกมาอย่างผู้
พามาหาเบิ่งหน่อไม้
เออ ทับอะไรนอนเนี่ยพอดาว
เอาแต่หน่อใหญ่นะเนาะบ่เอา
อ้าวพอดาวบ่เห็น
เราเนี่ยมาทางนี้คือเห็นหน่อปักนี่นะ
มันเยอะ
แต่ว่า คือสิบ่แม่นหรือว่าจังได๋แม่นบ่ติ แม่นอยู่เด้
แม่นเยอะ แม่นแน่นอนไหม
เอาไปต้มมันก็คักแล้ว
ออกมาแล้วดิ
เด้อนะซะ
ที่ตรงไหนพอดาวเห็น
นี่เกิดอยู่
เป็นไง น้อหนึ่งนี่ ดิ สองแหงมันไงเนาะ พระเจ้า เอาบ่ได้สองแหงมันไง เห็นบ่ เป็นมันแหงมัน สองแหงมัน สองแหงมันไงหนึ่งพระเจ้า สิได้แต่สิได้แต่หน่อไม้แล้วบ่ได้เฮ็ด
ได้บ่เอานะเห็ดนะ
ได้
มันบ่ออกให้เนาะ
ให้หน่อไม้เอาไงจังเนาะ สอง ดีนะ พอเร็วๆพระเจ้า
อ๋อเถอะ หน่อไม้ตั้งสงบสิงิกอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาแต่เฮิง
ต้องรอพวกมึงขึ้นมึงเฮิงนี่มาบ่เอานี่แหละ
น่ะตั้งให้บ่นะ
ที่บ้านนี่นะ
นะ หน่อไม้
โอ้
ใส่ สองหน่อเลย ให้น้องเนย
นี่แหละนี่
หึ ใช่แนวมาดูแนวมาดู
นี่
<laughs> หน้าขาว แจ่มเลย
อันนี้นั่นนี่คือกัน
ซับได้บ่ตัวนะ
บ่เห็นแล้ว
คือที่ซับยากแท้
พระดาสิซับเอาละบาทนี่
หน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืมคือซับอ่อนแท้
พอดีแหละไปกินยังแก่เลย
โอ้พระดาพระดา
นี่อ้าว ตัวนี้เด่นเป็นไง เอามันได้อีบ่ เขาบ่ยอม ยอมไหม เอาได้ อ๋อขาวๆสวยๆอวบ มันก็ต้องรวบเพื่อเราแล้ว โอ้ยเสียมือ บ่ได้ก็เอามัน เสียมกะคา โอ้ย เสียมเอ้ย
ใส่ใส่อู้ลายอยู่ได้นี่ เก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาเก็บเอา
อยู่ในก็มีลายอยู่บ่ ระวังเหยียบมันสิเด้อ ใส่ใส่ ลายแห้งบ่
กล้อง
ใส่ใส่ หาเบิ่ง กิน
มันเบิดแล้ว
นั่น
ได้ค่ะไปลงเก็บดู
ใช่
ได้อีก
ปูแต่คือ นี่นี่นี่ จับปลาลูมึงดูมือนะ
อย่าทิ้งไว้ละค่อยๆลุงลายตา ขึ้นมามาดู เดี๋ยวเห็ดเพาะอีกบ่เห็ดตัวมาจ้ะ
ได้ให้เลยพอ
พี่น้อง เฮ้ย บังดูเห็ดหยังนะ
เบื่อเบื่อ
คนกลุ่มเอามาเห็ดขาวๆ
พี่ก็มีแล้วเนี่ย
แม่นบ่
อันนี้กระดอกน้อยๆมัน
เห็ดหยังอันนี้
บ่เอาก็ยังนะคะ
ว้าบ่กินบ่ได้
เห็ดดินอะไรนี่นะ ดิน ออกไม้สวยพูดอะไรนะ
ปะย่างต่อ
ฮะ ให้พี่ก่อน
หึ มาแล้วเราเฮ็ดหยังเฮ็ดละงะ
โอ้อันนี้ก็เฮ็ดละงกกระเดือนงามแข็ง
อืม
ไปอยากกินกินเลยไอ้กี้นะเป็นเฮ็ดเฮ็ดละโงกซื่อๆอุ้ยเฮ็ดจังเฮ็ดเกลือบ่พอดะ
ใช่
ค่ะเกลือบ่
บ่แม่นเฮ็ดเบื่อเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดงามๆเนาะส่วนหลาย ปานเฮ็ดละโงกมันออก ตั้งขมกอยู่ นี่เห็ดผึ่งพี่น้องอันนี้
ให้คุณเฮ็ดเฮ็ดนี่นะ
เห็ดผึ่งเลยนี่
ไม่น่าบ่
คือดอกน้อยแท้ล่ะคือด้านใหญ่แท้ทุบน้อยๆน่ะปกไว้เอาแต่สองดอกใหญ่นี่
ข้าว
มึงดู มึงพื้นมันดู เห็ดผึ่งเขาแล้วนี่ อุ้ยบอกเลยเห็ดอันนี้แซ่บแพง
เธอเป็นหมูอยู่
หมูเลยเต็มเลยนะ
ว่ายังเป็นสีขาวๆอยู่
มือสองมือยังมาจอบมัน อืมงามมันดิ นี่ดอกน้อยได้มันใหญ่เต็มโตมันบักใหญ่เลยได้เห็ดอันนี้ ปกไว้
เมื่อวานนี้คือว่าได้หลายดอก
อ่ะถือตัวย่างให้พอได้เนี่ยกำหัวโหลด เออไป
นี่จุดอันนี้
ต้นย่าง
อีตัว
<laughs> หมักในการปลูกต้นยางบาทนี่ ปลูกป่าถึงว่า สิบ่นั่นก็ทอข้อแต่มีมีป่านะนะหมัก เย็นๆว่าต่อไปมันก็สิเบิดแหละนี่คือป่าย่างนี่ก็เพียงเว้ย
บ้านในด้านนี่แหละเฮ็ดเฮ็ดเสือ
ต้นยาง
อืม
ถ้ามีป่าย่างบัดนี้เอาเสื้อเฮ็ดละโงกมาใส่เนี่ยโอ้ยสำสิออกดี หาเบิ่งหน่อไม้ทางนี้หาเบิ่งหน่อไม้ทางนี้แล้วเนยไปย่าง
อ้าวเฮ็ดก่อน ลุงดอกงามเลยนี่แข็งโปะเลยตัวนี้นะ เฮ็ดกอ เฮ็ดกอเฮ็ดตะหมา หันหน้ามาดูนะ อยู่จะพาเลย
ตกอกตกใจ
อยู่จะพาเลย
นึกว่าแมวมาหาเห็ด
ยิ้มยิ้ม
นี่แมวมาหาเห็ดหรือเปล่า ไม่บหลายดอกพี่น้องเอ้ย หาเบิดล่ะ พบกันใหม่เด้อขอบคุณอะไรที่มารับชม ขอบคุณเบิดสุขุสุคน
ไม่นะ
เอาใหม่ออกให้มันหน่อยติล่ะ เปิดไฟได้ระวังไฟสดเด้อ